อะไรนะ อะไรนะ
ถ่ายแล้วสวัสดีครับ วันนี้มาเล่นกันครับมาเล่นน้ำกันครับ
เล่นสระว่ายน้ำกันครับ
เล่นสระว่ายน้ำกัน
เมื่อกี้ไฟอันนั้นมันลอยไม่ใช่เหรอแล้วอยู่ดีๆมันก็แบนแบนแบนแบบนี้
ไหนหายไปไหนละ
นั่นไงไฟ มันเป็นไปได้ยังไง
ปล่อยมือ เออปล่อยมือ ปล่อยมือปล่อยมือ ขึ้นเลย
นี่
ก็คือไปดีจะปล่อยนะ
นี่ นี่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  นี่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  นี่นี่ ขอหน่อย ไม่ใช่มันอยู่กับ ลอยไปอยู่กับเพื่อนแกเลย ปิ้ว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  อาบ้ามันลอยไปนู่นแล้วอ่ะไปหาพี่หยา พี่หยาหนอนไปหาพี่หยา พี่หยาไปไว้หนอนตามมาพี่หยาอีลูกค้าพูดไปรู้เรื่อง
ที่ของเราถึงกระถางดอกไม้ข้างใน
ได้คนสวยก่อน
อุ้ยตะตนยงตะตนยงตะตน
เรื่องคนอย่างเดียวให้ได้
เบ้เบ้เบ้
อะไรนะ
ต้องมีคนอย่างเดียว นี่จะไปนะ
ที่ว่างแล้วเหรอรถยนต์
ว่างแล้ว
เนี่ยขับมาจอดตรงนี้ดีกว่ามั้ง
เยอะมากแล้ว
ไม่หนาว
เล่นแช่ไปเลย
เออ
โอ้ยกินอะไรมันก็ดีเลย
อ่ะป้าเป็นคนฉีดนะ
ไปมาให้ป้าไทยเลย
อ่ะป้าเป็นคนฉีดนะใครดื้อก็ฉีด โอเคไหม โอเคไหมอะ
ห้องนั้นไม่มีคนอยู่แล้วไม่เหรอ
โอเคไหมอะบอ
อยู่เหรอเลยนะครับ
หัวเปียกแล้วแหละ
เตือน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  อาบ้าเอาปืนให้น้องหน่อย ปิ้วปิ้ว
ปิ้วปิ้วปิ้ว
ปิ้วปิ้วปิ้วน้องเลยปิ้วน้องเลย ปิ้วน้อง
ปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้วมันพุ่งแรงเองเนี่ยไม่ใช่น่ะทำนิดหน่อยมันก็พุ่งนิดหน่อยพอทำแรงปุ๊บมันก็แรงเองอ่ะ
เห็นไหม เอ๊ะไม่บอกเธอ กูมา
อย่า อ๋อ
ก็มาพอแล้วเลย
Happy happy happy
นั่งกอดหัวเข่าอีกแล้ว
เอา
อะไร
เขาปิดทำไมเขาปิดทำไม
นั่งกอดหัวเข่าอีกแล้วเหรอ
อยากให้มันถึงตรงเนี้ยเลยอ่ะ
เขาปิดน้ำแล้วนะ
พอแล้วนะ บายเลยเดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่
สนุกเลยอ่ะ
Happy happy น้ำลึกมากเลยค่ะ นี่ถึงคอเลยเออ
ลึกจริงอ่ะ
เออจะตกลึกมาก
ก็บอกว่าลึกจริงก็ลึกจริงเนาะ
มันไม่จริง
อะไร
แม่สูงเท่าไหร่
ปิ้ว
happy พูด happy happy ก่อน
happy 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 ปิ้ว
น้ำเข้าจมูกอีกไว
อายา
รู้ความจริง
อย่ามาเล่นกับฉันฉันไม่ชอบเธอ
อะไรอีกแล้วล่ะเดี๋ยวก่อน
ถ้ามันตกน้ำใส่จมูกอย่างเงี้ย
ไม่ได้ตบน้ำใส่
อ่า
ดีพอดีอะ
จมูก
สบายจัง นอนหลับดีกว่า